กองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคเติมตู้ปันสุขภายในโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อเป็นการแบ่งปันและช่วยเหลือประชาชนค่ะ พันโทจีรวิทย์เผือดผุดผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สาม กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคไปเติมในตู้ปันสุข เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งทางด้านกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม ได้ร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ได้ติดตั้งตู้ปันสุขไว้ภายในโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา อยู่ใกล้กับร้านสหกรณ์โรงพยาบาล ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โดยก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ นมกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ปลากระป๋องค่ะใส่ไว้ภายในตู้สำหรับแบ่งปัน ช่วยเหลือประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการภายในโรงพยาบาล หรือญาติผู้ป่วย สามารถที่จะหยิบสิ่งของภายในตู้เพื่ออุปโภคบริโภค นอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นจุดรับแบ่งปันจากผู้อื่น สามารถทำให้เห็นคุณค่าของการแบ่งปันในช่วงวิกฤต และสร้างสังคมแบ่งปันเกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะ